ชาวกัมพูชาสุดอับอาย เมื่ออินฟูคนดังสายอวยกัมพูชาโดนฉกกระเป๋าแบบ Original of Cambodia ครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นเมื่อช่วงประมาณเที่ยงวันของวันที่ 15 มีนาคมวันนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ เมื่ออินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังอย่างเจ้าของเพจ Travel with Chris นะครับซึ่งเจ้าตัวนั้นทำคลิปการท่องเที่ยวในประเทศต่างๆนะครับทั่วทั้งโลกเลยรวมถึงประเทศไทยของเราด้วย ซึ่งมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับเจ้าตัวเคยโพสต์ภาพชวนคนมาเที่ยวประเทศไทยด้วยภาพของนครวัดนะฮะตอนนั้นเล่นเอาชาวกัมพูชานี่ปรี๊ดแตกจนฟันออกหูออกปากเลยทีเดียวฮะคุณผู้ชม วันนี้เจ้าตัวกลับไปเที่ยวที่กัมพูชาอีกครั้ง และได้พบความ Original of Cambodia ด้วยการขโมยกระเป๋าครับเจ้าตัวโดนขโมยกระเป๋า แล้วก็โพสต์คลิปถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเล่าว่าเขาโดนขโมยกระเป๋าอย่างไรอย่างไรนะฮะโดยเรื่องนี้ก็เดือดร้อนไปถึงสำนักงานตำรวจของกัมพูชาครับต้องออกมาชี้แจงเรื่องนี้โดยบอกว่าในเรื่องของคดีฉกกระเป๋าของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ โดยนายคริสและแฟนของเขา ตอนนี้ตำรวจกำลังสืบสวนหาตัวผู้ต้องหาเพื่อที่จะจับกุมอยู่ หลังจากที่สองสามีภรรยา ซึ่งเป็นอินฟลูเอนเซอร์สายท่องเที่ยวชื่อดัง โดนขโมยกระเป๋า ซึ่งเกิดเหตุเมื่อเวลา 12:40 น.ของวันที่ 15 มีนาคมที่ถนนหมายเลข 106 หัวมุมซอย 13 ที่จุดวัดพนม หลังจากที่ได้รับข้อมูลเจ้าหน้าที่ตำรวจก็รีบปฏิบัติการค้นหาเหยื่อชาวต่างชาติโดยทันที จากนั้นตำรวจก็ได้พบกับผู้เสียหาย และได้เชิญมาให้ปากคำที่สถานีตำรวจภูธรวัดพนม เพื่อสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น และผู้เสียหายก็ได้แจ้งความทันที ซึ่งตำรวจก็รับแจ้งความเอาไว้และส่งต่อให้ผู้ชำนาญการในการสืบหาผู้กระทำผิดเพื่อดำเนินการต่อไป อันนี้คือตำรวจกัมพูชาได้นำเสนอเอาไว้นะครับ โดยทางคริสและคู่หมั้นของเขานะครับได้บอกว่าตัวเขานั้นจำเป็นจะต้องเดินทางออกจากกัมพูชาภายในวันนี้ด้วยเที่ยวบินกลับไปสหรัฐอเมริกาในเวลา 22:30 น.และที่แรกคาดการว่าจะกลับมาที่กัมพูชาในอีก1เดือนข้างหน้า เขาเองเคยโดนขโมยกระเป๋าที่เวียดนาม แต่ตำรวจที่เวียดนามไม่ได้ดูแลเขาดีเหมือนที่กัมพูชานะเขาก็ให้ข้อมูลไว้ประมาณนี้นะครับ แต่สิ่งนี้แน่นอนว่าพอมันเกิดขึ้นแล้วมันก็กระทบกระเทือนไปถึงชาวกัมพูชาฮะโอ้โหพากันมาคอมเมนต์ขอโทษคริสกับแฟนของเขาในเพจของเขากันเต็มไปหมดแล้วฮะเรียกได้ว่าซัดกันไป 4,000 กว่าคอมเมนต์นะคุณผู้ชม และมันก็สร้างความอับอายให้กับชาวกัมพูชาครับที่ได้โชว์ความเป็น Original of Cambodia ออกไปสู่สายตาชาวโลก เพราะยอดวิวของคลิปแรกที่คริสเขาทำออกมาแจ้งว่ากระเป๋าของเขาถูกขโมยที่กัมพูชานั้นมีคนดูไปเกือบ 1 ล้านคนในขณะที่แอดกำลังทำคลิปอยู่หลังจากเกิดเหตุประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับคุณผู้ชม แน่นอนว่าไม่ใช่ใครที่ไหนจะสามารถสร้างความประทับใจให้นักท่องเที่ยวได้ง่ายได้แบบนี้ แบบที่เรียกได้ว่าจำไม่ลืม อาจจะเข็ดไปจนตายเลยก็ได้นะฮะ ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นข่าวสั้นข่าวด่วนนะฮะคุณผู้ชมที่แอดนำมาฝากคุณผู้ชมกันก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่ส่งข่าวนี้มาให้แอดดูด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของชาวกัมพูชาดีกว่าฮะว่าพวกเขาจะมีความรู้สึกว่าอย่างไรบ้างนะครับ โดยคอมเมนต์ที่แอดนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะฮะแอดจะไม่ไปเอาคอมเมนต์ในคลิปของทางคริสก็แล้วกันนะฮะเพราะว่ามันจะเป็นคอมเมนต์ที่มาขอโทษซะเป็นส่วนใหญ่นะครับจะไปดูคอมเมนต์จากเพจของ content creator ชาวกัมพูชานะครับที่มาช่วยเหลือคริสในการแจ้งความแล้วก็ช่วยแปลภาษาให้กับเจ้าหน้าที่ชาวกัมพูชาด้วยนะฮะโดยคอมเมนต์แรกนะครับเขาบอกว่าถ้าตำรวจจับไอ้สารเลวนั่นได้ได้โปรดลงโทษมันอย่างหนักเพราะมันทำภาพการท่องเที่ยวของประเทศเราเสียถ้าจับได้ช่วยยัดข้อหากบฏใส่หัวมันไปเลยจะให้มันอยู่ในคุกนานเท่าไหร่ก็ทำไปไอ้พวกคนราคาถูกพวกนี้คอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองถึงกับทำลายผลประโยชน์ของคนอื่นและประเทศชาติจับมันมาตัดมือตัดขาซะขนาดคนพิการยังมีหัวคิดมากกว่ามึงอีกสมองมึงอยู่ที่ตูดใช่ไหม คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าตำรวจกัมพูชาได้โปรดเธอจับพวกเขาให้ได้แล้วก็นำของทั้งหมดของคริสที่ถูกขโมยไปมาคืนเขาด้วยการที่คนอื่นมาท่องเที่ยวในประเทศของเราเราต้องดูแลเขาสิไม่ใช่ไปขโมยของเขาแบบนี้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าโจรพวกนี้มันเลวจริงๆไม่หางานหาการทำหรือไงงานก่อสร้างในประเทศของเราก็มีเยอะแยะใช้หยาดเหงื่อแลกเงินมาสิงานขนส่งขนของงานสุจริตมีเยอะแยะไปตำรวจจับได้ควรลงโทษอย่างหนักคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าคริสน่ะเขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากเลยนะการที่ทำกับเขาแบบนี้ทำให้ชื่อเสียงของประเทศเราแย่ลงดูคนติดตามเขาสิมันมีเยอะขนาดไหน คอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าชายคนนี้ช่วยการท่องเที่ยวของกัมพูชาเอาไว้เยอะโดยเฉพาะการท่องเที่ยวเขามาเที่ยวที่ประเทศเราบ่อยมากแล้วก็นำเสนอสิ่งดีๆของเราไปมากมายยังไงซะฉันก็อยากให้เขารู้สึกปลอดภัยมากกว่านี้เวลาที่มาประเทศของเราคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าชายคนนี้ส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศเราเสมอเขาช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวในเมืองเสียมเรียบโดยเขาบอกว่าเป็นเมืองที่ปลอดภัยแต่พอมาพนมเปญปุ๊บมันกลายเป็นไม่ปลอดภัยทันที คอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าเขาเป็นคนดีนะพี่ชายคนนี้เนี่ยเขายกทีมงานมาช่วยโปรโมทประเทศของเราด้วยความคิดเห็นต่อไปนะบอกว่าถ้าเจ้าหน้าที่จับไอ้โจรนี่ได้ช่วยฉีกอกมันแทนฉันทีคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าเรื่องนี้ต้องรีบแก้ไขโดยเร็วเพื่อให้คนที่รู้สึกรักประเทศของเราเนี่ยช่วยเผยแพร่ข่าวดีๆของเราออกไปได้โปรดเถอะช่วยดูแลเขาด้วยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าหลังว่าตำรวจจะจับโจรคนนี้ได้และนำเอาของมาคืนเขาโดยเร็ว คอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าหวังว่าจะจับโจรคนนี้ได้นะ จะได้เอาความอบอุ่นของกัมพูชาของเรากลับคืนสู่นักท่องเที่ยว คอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือโจรยังไม่ถูกจับ และของของเขาก็ไม่รู้อยู่ที่ไหนหวังว่าตำรวจกัมพูชาของเราจะทำงานโดยเร็ว คอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าถ้าจับได้แล้วฝากพี่ฝากน้องที่อยู่ในคุกช่วยดูแลมันหน่อยนะ ฉันละโมโหจริงๆคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าถ้าจับได้แล้วช่วยให้เขาอธิบายเรื่องราวเหล่านี้บนโซเชียลมีเดียของเขาเพื่อแก้ภาพลักษณ์ให้เราได้ไหมอ่ะคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าหวังอย่างยิ่งว่าสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไอ้โจรคนนี้มันจะไม่ทำลายเศรษฐกิจของกัมพูชาของเรา หวังว่าตำรวจจะจัดการเรื่องนี้ให้มันเป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็ทำให้มันจบลงโดยเร็ว คอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าจับโจรให้ได้ก่อน แล้วค่อยมาให้คริสเขาแก้ข่าวให้เราที่หลังก็ได้ คอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าโจรคนนี้มาทำให้ประเทศของตัวเองอัปยศไอ้เลวเอ้ย คอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าไอ้คนราคาถูกไอ้ขี้ขโมย ไอ้ทำให้ประเทศขายหน้าต่างชาติ คอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าเขาจะเดินทางกลับภายในวันนี้ เวลา4 ทุ่มกว่า เพราะฉะนั้นตำรวจยังมีเวลาทำงานจนถึง4 ทุ่ม และเขาจะได้กลับประเทศอย่างสบายใจ ครับคุณผู้ชมครับก็เป็นข่าวสั้นๆ ที่แอดนำมาฝากคุณผู้ชมกันนะกับความอับอายขายขี้หน้าของกัมพูชา เมื่อขนาดอินฟลูเอนเซอร์สายอวยกัมพูชาแท้ๆ ก็ยังได้พบกับความ Original of Cambodia แบบนี้ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่าตำรวจกัมพูชาจะจับโจรให้นายคริสทันหรือเปล่า และเขาจะได้กลับประเทศของเขาด้วยความอุ่นใจอย่างที่ชาวกัมพูชาหวังหรือไม่ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นว่าอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ วันนี้ก็เป็นข่าวเร็วๆด่วนๆนำเอามาฝากคุณผู้ชมกันนะฮะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชม คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ